เรื่องเล่าอ่างศิลา ขอเสนอ พานลิน ล่าสมิงผี หมู่บ้านกลางป่าเขา ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของป่า หมู่บ้านแห่งนี้ได้มีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้น เนื่องจากมีคนตายติดต่อกันมาหลายศพ ทุกศพที่ตายนั้นก็จะมีร่องรอยบางอย่างปรากฏอยู่ นั่นมันก็คือรอยเขี้ยวของเสือ ในตอนแรกพวกชาวบ้านก็คิดว่าเป็นการถูกเสือกัดตายแบบปกติ เพราะในแถบบริเวณป่าแห่งนี้ มีเสืออาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ว่าเห็นสภาพศพที่ถูกเสือกัดตายแล้วนั้น ดูแล้วผิดธรรมชาติ กลับดูซูบผอม จนหนังแห้งติดกระดูก จึงเกิดเสียงล่ำลือกันไปต่างๆ นานาว่ามันคือเสือผีหรือเสือสมิง จอยได้เอ่ยปากถามผู้ใหญ่ขึ้น เอายังไงดีล่ะผู้ใหญ่ นี่ก็ตายไปเกือบ 10 ศพแล้ว ผู้ใหญ่นั้นก็ตอบไปว่า ข้าก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ถ้ามันเป็นเสือสมิงอย่างที่พวกเอ็งว่า ข้าก็ไม่มีปัญญาไปฆ่ามันได้หรอก แต่กูฆ่ามันได้ จู่ๆ ก็มีชายคนหนึ่งท่าทางน่าเกรงขาม เดินฝ่าวงล้อมของชาวบ้านเข้ามาหาผู้ใหญ่นั้น และได้แนะนำตัวเองว่า ข้าชื่อพานลิน ก่อนจะบอกว่า ในหมู่บ้านแห่งนี้ มีเสือสมิงแฝงตัวอยู่ ซึ่งพานลินแกออกตามล่ามันมานานหลายปีแล้ว เมื่อไม่นานมานี้ แกสัมผัสได้ถึงความรู้สึกหิวกระหายของมัน พานลินจึงได้รีบเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ ผู้ใหญ่นั่นถามพานลินว่า แล้วพวกเราจะทำไงกันดีล่ะ ถ้าไม่รีบทำอะไรสักอย่าง มีหวังตายกันหมดหมู่บ้านแน่ๆ พานลินตอบไปว่า กูจะรีบหาตัวมันให้เจอ แต่พวกมึงทุกคนก็ต้องช่วยกัน พานลินพูดจบ ก็ได้หยิบของบางอย่างออกมาจากย่าม ซึ่งมันก็คือว่านนางพญา ที่แกร่ายคาถากำกับเอาไว้ ก่อนที่จะแจกให้ชาวบ้านทุกคนไปปลูกไว้ที่ใต้ถุนบ้านของตัวเอง ถ้าใครเป็นเสือสมิง มันก็จะปวดแสบปวดร้อน อยู่ไม่เป็นสุข หลังจากนั้น ชาวบ้านพากันกลับ ผู้ใหญ่นั้นก็สั่งให้ไอ้หนุ่มลูกน้องคนสนิทของแก พาพานลินเดินสำรวจรอบๆ หมู่บ้าน เพื่อหาร่องรอยของเสือสมิง ทั้งสองได้พากันเดินสำรวจไปกันทั่ว แต่ก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติ จนเมื่อเดินมาถึงหน้าบ้านของเด่น หลานชายของผู้ใหญ่นั้น พานลินก็รับรู้ได้ว่ากลิ่นของสาบเสือนั้นแรงกล้า ไอ้หนุ่มนั้นได้ตะโกนเรียกไอ้เด่น ไอ้เด่น เอ็งอยู่บ้านหรือเปล่า เมียของเด่นเดินมาบอกว่า พี่เด่นนอนอยู่ในบ้าน พวกพี่หนุ่มมีอะไรหรือเปล่า ข้าแวะเอาว่านนางพญามาให้ เอ็งเอาไปปลูกสินางอิม นางอิมตอบไปว่า ว่านอะไรกันจ้ะพี่ ฉันปลูกไม่เป็นหรอก พวกพี่เอากลับไปเถอะ ไว้เดี๋ยวพี่เด่นตื่นขึ้น ฉันจะบอกอีกทีว่าพวกพี่หนุ่มมาหา พานลินได้จ้องมองอิมอย่างไม่ละสายตา จนเธอได้หายลับเข้าไปในบ้าน ก่อนที่พานลินจะพนมมือขึ้น แล้วบริกรรมคาถา และเป่ามนต์คาถาออกมา ทันใดนั้นก็ปรากฏรอยตีนเสือสมิงขนาดใหญ่เป็นทางยาว ตามรอยเท้าของอิ่มที่เดินเข้าไปในบ้าน พานลินนั้นรีบบอกไอ้หนุ่มทันที ไอ้หนุ่ม เอ็งรีบเอาว่านนางพญาไปปลูกไว้ที่ใต้ถุนบ้านของไอ้อิ่มเดี๋ยวนี้ มันนี่แหละที่เป็นเสือสมิงผี หนุ่มร้องขึ้น อะไรนะพานลิน พานลินพูดขึ้นอีกว่า มึงอย่าเพิ่งถาม ทำตามที่กูสั่งก่อน แล้วรีบไปเจอกันที่บ้านผู้ใหญ่นั้น เข้าใจไหม ในคืนนั้นนางอิ่มได้มีอาการกระสับกระส่าย ร้อนรุ่มไปทั้งตัว จนเด่นที่เป็นสามีต้องตื่นขึ้นมาดูอาการ เขาพยายามเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับอิ่ม แต่ตัวของเธอนั้นก็ยังคงร้อนเป็นไฟ เด่นที่เห็นว่าเริ่มอาการไม่ค่อยดีแล้ว เขาจึงตัดสินใจรีบวิ่งไปหาผู้ใหญ่นั้นที่บ้าน เพื่อขอความช่วยเหลือ เมื่อเด่นวิ่งมาถึงบ้านของผู้ใหญ่นั้น ก็เห็นพวกชาวบ้านมายืนรวมตัวกัน พร้อมกับถือคบเพลิงไฟและอาวุธครบมือ แต่เด่นนั้นก็ไม่ค่อยสนใจอะไรนัก เขารีบบอกกับผู้ใหญ่ว่า อิ่มนั้นเริ่มป่วยหนัก และอยากให้ช่วยตามหมอให้ ผู้ใหญ่นั้นตอบไปว่า ฟังนะไอ้เด่น เมียของเอ็งมันเป็นเสือสมิงผี ที่มันเป็นอาการแบบนี้ ก็เพราะว่ามันถูกว่านนางพญาของพานลินเขาให้ละสิ เด่นนั้นตกใจเพราะพูดขึ้นว่า นี่ผู้ใหญ่พูดอะไรออกมา ฉันไม่ตลกด้วยนะ พานลินพูดว่า ถ้ามึงไม่เชื่อก็คอยดู ไปเร็วพวกเรา คืนนี้กูจะฆ่ามันให้ได้ เมื่อชาวบ้านทุกคนมาถึงบ้านของเด่น ก็รู้สึกได้ว่าบรรยากาศในค่ำคืนนี้ดูวังเวงชอบกล ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่บริเวณโดยรอบ ก็ไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อย ทันใดนั้นก็ได้มีร่างของเสือสมิงผี เดินออกมาจากใต้ถุนบ้านของเด่น มันยืนจ้องมองมายังชาวบ้าน ชาวบ้านพากันตกใจกลัว พาลินพูดขึ้นว่า อย่าไปกลัว มันก็แค่ภาพลวงตา เผาบ้านมันเลย สิ้นคำของพานลิน พวกชาวบ้านก็โยนคบเพลิงไปที่บ้านของเด่นทำให้เปลวเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องได้ดังออกมาจากภายในบ้านของเธอ ก่อนที่ร่างของเสือสมิงผีจะสลายหายไป เด่น ที่ถูกพวกชาวบ้านจับตัวเอาไว้ ก็ได้แต่ร้องไห้ แต่ก็ไม่มีใครสนใจฟังเขาเลย พานลินตะโกนไปว่า อีเสือสมิงผี มึงรีบปรากฏตัวออกมาไม่งั้นกูฆ่าผัวมึงแน่ คืนนี้ ไม่มึงก็กูต้องตายกันไปข้าง สิ้นเสียงท้าทายของพานลิน ท้องฟ้าได้เกิดวิปริตแปรปรวน ลมกระโชกแรงพัดโหมกระหน่ำอย่างต่อเนื่อง เมฆหนาครึ้ม ได้เคลื่อนตัวเข้ามาบดบังแสงจากดวงจันทร์ จนท้องฟ้านั้นมืดสนิท ก่อนที่ก้อนเมฆนั้น จะค่อยๆเคลื่อนตัวออกมา เผยให้เห็นแสงจันทร์เป็นสีเลือดแดงฉานไปทั่วทั้งฟ้า อย่างน่าขนลุก เปลวเพลิงที่ลุกโชนเมื่อครู่ ก็ค่อยๆมอดับลงไปทันที อิ่มนั้นค่อยๆเดินออกมาและหยุดยืนอยู่บนชานหน้าบ้าน จ้องมองมาที่ชาวบ้าน ด้วยดวงตาที่แดงก่ำ อิ่มนั้นพูดขึ้นว่า พวกมึงอยากตายกันนักใช่ไหม เสียงกรีดร้องของอิ่ม ดังกึกก้องจนแสบแก้วหู ดังไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ก่อนที่อิ่มจะกลายร่างเป็นสัตว์ร้าย ชาวบ้านที่เห็นรูปลักษณะอันน่าสะพรึงกลัวของเสือสมิงผี ต่างพากันแตกตื่นวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิง ไปคนละทิศคนละทาง เหลือเพียงพาลินกับเด่น ที่กำลังยืนดูอย่างตกตะลึง เมื่อเขาทั้งสองเห็นร่างที่แท้จริงของอิ่ม พานลินรู้ได้ทันทีว่า เสือสมิงตนนี้ มีฤทธิ์แกร่งกล้าขึ้นกว่าเดิม ต่างจากเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ที่มันเคยฆ่าเมียของพานลิน มันอ้าปากแยกเขี้ยว ก่อนจะพุ่งตรงเข้ามาหาพานลินอย่างรวดเร็วทันที และอ้ากรงเล็บยาวตะปบไปที่พานลิน แต่โชคดีที่สามารถหลบได้ทัน พานลินนั้นใช้มีดหมอยาวลงอาคม ฟันไปที่ร่างของมัน จนเกิดเป็นแผลยาว แต่เสือสมิงผีตนนี้ก็ยังไม่ยอมแพ้ มันใช้ทีเผลอ ตะปบไปที่ร่างของพานลินเกิดเป็นแผลยาวทันที ทันใดนั้น มันก็พุ่งกัดที่แขนของพานลิน จนทำให้แกไม่สามารถยกแขนขึ้นได้ มันยืนจ้องที่พานลิน ด้วยความโกรธแค้น ก่อนที่มันกำลังจะกัดพานลินที่ขยับตัวไม่ได้ เด่นพูดขึ้นทันที หยุดนะอิม พอได้แล้ว อย่าฆ่าคนอีกเลย เขาค่อยๆยื่นมือไปจับที่ใบหน้าของเสือสมิงผี ที่มีท่าทีสงบลง ก่อนที่มันจะกลายร่าง เป็นร่างของอิม ที่กำลังร้องไห้เสียใจ ถึงเธอจะไม่ใช่คน แต่เธอก็รักเด่นอย่างสุดหัวใจ เด่นนั้นตาเบิกโพลงด้วยความตกใจ เมื่อเห็นอิ่มถูกพานดินแทงไปที่หลังทะลุร่าง จนล้มลงไปนอนจมกองเลือดอยู่กับพื้น เขารีบเข้าไปกอดเมียรักทันที แต่เมียของเขานั้นสิ้นใจไปแล้ว ท่ามกลางสายตาของพานลิน ที่เฝ้ารอการแก้แค้นนี้มานานหลายปี วันรุ่งขึ้น หลังจากที่ร่างของอิ่มถูกเผาไปแล้ว พานลินได้บอกกับทุกคนว่า วิญญาณของสีสมิงผีตนนี้ ได้ถูกกำราบและสูญสลายไปแล้ว ไม่สามารถเข้าไปสู่สิงร่างของใครได้อีกแล้ว หลังจากนั้นพานลินก็ได้เดินทางออกจากหมู่บ้านนี้ไป ส่วนเด่นนั้นได้บวชตลอดชีวิต เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนางอิม ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องเล่า พานลิน ล่าสมิงผี